ฝรั่งเศสฝรั่งเศสอยู่ซ้ายมือ เยอรมันอยู่ขวามือใช่ไหม
แล้วบ้านพี่ฮงอยู่ไหน
บ้านพี่องบางนาเหรอ
ไปได้ไหมล่ะ
เธอจะมาเหรอ
情话永远不嫌
ถ้า ถ้าเธอมาไทยก็อาจจะดีนะเพราะว่าเดี๋ยวพี่องจะไม่ได้เสียง
อะไร
เราเล่นเราเล่นเราเล่นเออรถไถแล้วถ้าเป็นเดือนพฤษภาอยู่ที่เบลเยียมหรือว่าอยู่ที่เออ เนเธอร์แลนด์เหรอครับ
เบลเยียมทำไมพี่ฮงถึงลืมตลอดเลย
ครั้งที่ไม่ ทำไมทำให้พี่หงเป็นคนไม่ดีคุณฝนครั้งที่แล้วคุณฝนรถไถบอกว่ารถไถอยู่ที่เนเธอร์แลนด์แต่ว่าตอนนี้ย้ายมาที่เบลเยียม
พี่ฮงทักมาถามแล้วว่าอยู่ไหนบอกไปเสร็จเรียบร้อยแล้วไปย้อนแชทดู แล้วมาไทยก็ลืม
ใช่แต่ว่าพี่องค์เข้าใจผิดว่าคุณฝนจะย้ายบ้านตลอดย้ายบ้านบ่อยไหมอะไรอย่างนี้
ไม่บ่อยค่ะแฟนคนนี้ปักหลักอยู่ที่นี่แล้ว
อ๋อ ที่เป็นคนแก่ใช่ปะ
ใช่ ไม่หนูบอกเขาว่าเดี๋ยวพี่ฮงจะมาหานะแต่หนูบอกเขาว่าพี่ฮงเป็นพี่ชายจากไทยพี่ฮงต้องเนียนๆนะอย่าหลุดโป๊ะนะเข้าใจปะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
หนูบอกว่าพี่เอาแล้วไม่งั้นถ้าบอกว่าพี่ฮงเป็นหนุ่มเกาหลีจะมาจีบเขาจะให้มาเจอเหรอ
อ๋ออ่าโอเคงั้นพี่ยงต้องการแสดงว่าเป็น
ไม่ไม่ไม่ใช่พี่ฮงต้องแกล้งเป็นแบบสวัสดีฮัลโหลเป็น ladyboy โอเคปะ ฝึกก่อนฝึกก่อนเดี๋ยวโป๊ะ
อ่าจะได้เราใช้เงินของเขาใช่ไหม
ใช่หนูบอกหนูจะบอกเขาว่าจะพาพี่ฮงไปช้อปปิ้งนู่นนี่นั่นพี่ฮงก็ Hi thank you ลองทำเสียงสองไม่เสียงแปดเสียงแปด Hi thank you
อ่ะโอเคโอเคงั้นซ้อมเนาะหนึ่งสองสาม เปลเยี่ยว
How are you
How are you? I want your money. I go to shopping Louis Vuitton Prada Gucci.
เหมือนเป็นปะเนี่ย
ไม่พี่ยงปกติถ้าพี่ยงไปอุจจาระเข้าห้องน้ำผู้ชาย
เข้าด้วยได้ปะ อยากไม่อยากลองอยากลองยืน
อยากลองยืน ยืนแล้วก็ฉี่เหรอ
ได้
คุณฝน เป็นผู้ชายเหรอ
นี่คุยกันมาตั้งนานพี่ฮงไม่รู้เหรอ เดี๋ยวถามจริงๆอันนี้ไม่รู้จริงปะ เดี๋ยวอันนี้ไม่มีใครบอกเหรอ
เอ๊ะ
ได้ยินเสียงพูดเสียงคำหนูอันนี้ไม่รู้เหรอ
คุณรถไถเป็นผู้ชายเหรอ
แล้วหนูต้องไปฉีดยาให้ฮอร์โมนปรับเสียงทุกเดือน
ฮะก็เลยอยู่ที่ยุโรปฮอร์โมนฉีดยาที่ยุโรป
ใช่ต้องอยู่ให้ครบ2 ปีเพื่อที่จะฉีดยาจะได้แบบว่าคงเสียงให้ปกติโอ้ แบบนี้
เป็นผู้ชายจริงปะ
แล้วพี่ จริงแล้วทำไมพี่ฮงจะยกเลิกตั๋วเครื่องบินเหรอ
นี่อันนี้พี่ยงถามจริงๆอันนี้ จริงปะ
จริงเดี๋ยวขอถามก่อนว่าถ้าจริงพี่ฮงจะทิ้งตั๋วปะ พี่ฮงจะทิ้งตั๋วเหรอ
ไม่คือไม่ใช่เรื่องทิ้งหรือไม่
เธอไม่ได้ชอบที่เราเป็นเราอ่ะ
ไม่พี่ยงไม่เคยชอบเกย์มาก่อนแป๊บหนึ่งสับสนนิดนึงอันนี้ลูกไทยลูกไทยอันนี้เล่นไม่ได้นะเดี๋ยวพี่ยงต้องจองเครื่องบินอันนี้
ก็นี่ไงครั้งแรก first time เผื่อพี่ฮงจะเจอทางของพี่ฮง
first time first time ที่ คู่กับผู้ชาย
อะไรนะ
first time
เออลองพี่ฮงต้องลอง
ว่า ลองอะไรไม่อยากลอง
พี่ฮงเผื่อมันเป็นทางของพี่ฮง
รู้ใจ ทุกคนอันนี้เรื่องจริงปะ อันนี้พี่ยงสับสนจริงๆไม่ใช่การแสดงอันนี้สับสนจริงๆทุกคนอันนี้จริงปะ พิมพ์ให้หน่อยพิมพ์ให้หน่อย พี่ยงต้องลอง เขาบอกว่าไม่จริงจริง
เห็นไหม รู้ไหมว่าทำไมทุกคนติดตามหนูเพราะว่าหนูทำช่องเกี่ยวกับการแปลงเพศแล้วทำไมพี่ฮงถึงไม่รู้พี่ฮงไม่เคยมาส่องเลยเหรอ
ไม่ผมก็เข้าไปดูช่องคุณรถไฟนะไม่ใช่รถไถนะ
รถอะไร พูดใหม่
รถ
ตบปากสามที
แต่ว่าอันนี้รถไถอันนี้จริงๆถามจริงๆเป็น ผู้ชายหรือว่าผู้อันนี้ถามจริงๆพี่ยงอยากรู้
ขอถามไม่ขอถามอย่างหนึ่งแล้วจะบอกจริงๆ
โอเค
ถ้าพูดไปแล้วจะมาอยู่หรือว่าจะไม่มาแล้ว
ยังไงก็ต้องไปอยู่แล้วเพราะว่าพี่ยงสัญญากับรถไถแล้วก็แฟนคลับจะไปแล้วแต่ว่า ขอเวลาที่พร้อมใจสักครั้งสักนิดนึงได้ไหม
โอเคหนูจะพูดแล้วนะว่าหนูจริงๆหรือไม่จริง
โอเค
จริง
ว่า
พี่ฮงฟังเสียงพี่ฮงดูเสียงนี้พี่ฮงไม่รู้เหรอ พี่ฮง พี่ฮง คือมันฉีด
แกล้งใช่ไหม
คือมันฉีดยามาปีกว่าแล้วตอนแรกเสียงไม่ใช่แบบนี้ดูลูกกระเดือกดิ ดูลูกกระเดือก
อู้ ไม่แต่ว่าแฟนคลับบอกว่าแกล้งนะ
บางคนก็ไม่รู้ไงก็เหมือนพี่ฮงอ่ะบางคนก็ไม่รู้เขาคิดว่าหนูเป็นผู้หญิงทุกคนถามตลอดแล้วบางทีหนูก็บอกแล้วว่าหนูคือผู้หญิงหนูก็ไม่บอกว่าหนูแปลงมาดูลูกกระเดือกลูกกระเดือกยังไม่ได้ผ่า
อันนี้สอบถามเพื่อนเพื่อนอยู่ที่บ้านได้ไหม
ไม่มีเพื่อน
เร็วเร็วเมื่อกี้ คุยเบลเยียมอ่ะ คือใครเหรอ
เออเขาทำงานอยู่ที่นี่แต่ว่าไม่ได้นี่กัน
รถไถ
เขาไม่ใช่คนไทยไงจะให้ไปถามยังไงอะ
ก็คุยอังกฤษไง
แล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าหนูเป็นหรือไม่เป็นเขาไม่รู้จักหนู
ไม่รู้ไม่รู้จัก ไม่รู้จักคุณฝนแล้วอยู่บ้านเดียวกันได้ไง
ไม่ใช่เขามาทำงานทำความสะอาดแล้วเขาก็ไปคือเจอกันแค่คือไม่ได้เจอกันเดินสวนกันเฉย
แค่นี้ก็รู้แล้วว่าคุณรถฝนโกหกพี่หง
ๆรถ พี่ฮง
นี่ครับดูอ่ะ
จะให้หนู จะให้หนูเปิดให้ดูไหม
ทุกคนครับนี่คือคุณฝนของจริงนะครับผมแค่นี้ก็โกหกทุกคนแค่นี้ก็โกหกเดี๋ยวพี่องจะ ตัดสินใจให้ คุณฝนยังไงดีอ่ะทุกคนเขาเป็นคนแบบนี้อ่ะ ทำยังไงครับ
จะเล่นแบบนี้ใช่ปะ
ไม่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 เล่นไม่เล่นไม่เล่น ไม่เล่นขอโทษครับอันคุณฝนเดี๋ยวเดือนหน้าอยู่ที่เบลเยียมเหมือนเดิมเนาะ
ทำไมเลื่อนตลอดเลยอะ
งานเยอะงานเยอะ
กว่าพี่ฮงจะมาหนูก็มีแฟนไปแล้ว
เธอเขาบอกว่าเธอบอกว่ามีแฟนแล้วไม่ใช่เหรอคนแก่
อันนั้นไม่ใช่แฟนจริง
แล้วแฟนจริงคือใครอ่ะ
ยังไม่มีแต่กว่าจะมาเลื่อนไปเรื่อยคือตอนนี้ยังไม่มีแฟนผู้ชายมาจีบวันละ18คนอ่ะขอเป็นแฟนวันละ18คนบอกว่ายังไม่เป็นเพราะว่ารอดูพี่ฮงก่อนแต่พี่ฮงเลื่อนไปเรื่อยเนี่ยมันเสียเวลาไหมเนี่ย
คุณฝนพี่จริงๆผมไม่ห่วงให้18คนอ่ะเขาให้เขาจีบคุณฝนไปเลยเพราะว่า ยังไงก็สู้พี่ฮงไม่ได้หรอก
ทำไมถึงสู้ไม่ได้ไหนบอกดีว่าตัวเองมีดีตรงไหน
ห้าดาวห้าดาวห้าพี่ฮงเป็นคนที่เป็นห้าดาวดีทุกอย่าง
เป็นไก่ย่างเหรอ
ใช่ไก่ย่างหาดใหญ่
ไก่ย่างห้าดาว
ไก่ย่างห้าดาว ต้องถ่าย YouTube กับTikTok อะไรอย่างนี้ก็เลยอาจจะไม่ค่อยมีเวลาเพราะว่าพี่องค์กำลังคุยกับคุยซีรีส์อยู่ก็เลย
อุ้ยจะมีแฟนเล่นซีรีส์อ่ะ